เราก็เปิดมาแล้วนะฮะ เราก็มาต่อเลยนะครับกับเกม Red Dead Redemption ในตอนที่42 นะฮะ โอ้โห ใกล้จะจบกันสักทีแล้วนะฮะ ใกล้มากแล้ว และเพียสันก็ร้องเพลงอยู่นะฮะ มาภารกิจนี้เป็นตัวทีนะครับของโทเรนี่
Josiah?
โจเซ่
I was
ผมคือผม
Leaving again?
นายจะไปแล้วเหรอ
Yes, just leaving.
ใช่ ฉันจะไปแล้ว
I'll see you soon.
ไว้เจอกันนะ
Perhaps.
ก็อาจจะ
What do you mean?
หมายความว่าไง อ่ะ
Well, if I was you, I'd disappear too.
ก็นะ ถ้าฉันเป็นนายฉันก็คงจะ
This is all pretty much over.
หนีไปเหมือนกัน ที่นี่มันใกล้จะจบแล้ว
Well, I'll be back.
ก็เดี๋ยวฉันก็กลับมา
No, you won't. Let's not pretend no more.
ไม่นายไม่กลับมาหรอก ไม่ต้อง ทำเป็นเสแสร้งก็ได้
Get out of here.
ไปเลย
I'll miss you, Arthur.
ผมจะคิดถึงคุณแล้วกันอาเธ
You've been a fine friend to me.
อร์ คุณเป็นเพื่อนที่ดีต่อผม
No,
มาก
let's not get over sentimental.
ไม่อะ อย่าทำให้มันลำบากใจไปหน่อย เลย
Come on, the place is quiet.
ไปเถอะ
Get out of here.
ตอนนี้ไม่มีใครรู้รีบไปเลย
Go with my blessing.
Thank you, Arthur.
ฉันจะอวยพรให้นายนะ ขอบคุณนะอาเธอร์ เธอนี่ก็ไปแล้วนะฮะ ลาจาก ดัตหมดความน่าเชื่อถือ
Found a friend looking for you.
ละ รู้สึกว่าเพื่อนคนนี้อยากจะเจอนายนะ
Mr. Morgan,
Sir.
คุณมอร์แกน ครับ
how are you?
สบายดีไหม
A little better.
ก็ดีขึ้นนิดหน่อยฮะ
I hope so.
How can I help you?
ผมก็ว่างั้นให้ช่วยอะไรไหม
I'm sorry to impose on you again, but I believe I've made progress brokering peace.
ผมขอโทษ ที่ต้องให้คุณช่วยแต่ตอนนี้เราเข้าใกล้สันติภาพแล้ว
You have?
คุณคิดงั้นเหรอ
I believe so. Colonel Favors has agreed to a meeting to discuss and maybe resolve his alleged grievances and mine.
ผมก็เชื่อแบบ นั้น ผู้พันเฟเวอร์ เราจะต้องหารือกับเขา เพื่อพูดคุยและหาทางออกในปัญหาที่เขามีกับ ผม
Now, he has lied to me more times than I care to remember, but maybe this time
เขาโกหกผม มาหลายครั้งจนผมจำไม่ ได้แล้ว แต่ครั้งนี้
he must want peace.
เขาต้องการ สันติเขาคง
Why could he possibly want to humiliate us further?
ไม่อยากจะทำ สงครามกับเราต่อไปหรอก
I got words for his kind.
แล้วก็มีคำพูดมากมายสำหรับคนแบบเขานะแต่จะเป็นคำพูดที่ดูส่วนตัว
Bit colloquial.
Perhaps I could make one last request.
ไปหน่อย บางทีผมอาจจะ ยื่นข้อเสนอให้เขา
My men are not allowed to carry arms.
ได้ คนของผมไม่ได้รับอนุญาตให้ถืออาวุธ
You want us to keep the peace?
Yeah, it'll be a lot of dull talking and ceremony,
คุณอยากต้องการสันติ อยู่เหรอ ใช่ มันเป็นการ พูดคุยที่ค่อนข้างเป็นทางการ
but I feel with some non-tribe members present,
กับคนที่ไม่ใช่สมาชิกนอกเผ่า
your chances of lying or worse will be reduced.
รู้สึก ว่าจะมีโอกาสโกหกหรือทำเรื่องไม่ ดีไม่ใช่น้อย
Will you, Arthur?
เอาด้วยไหมอาเธอร์
It ain't my business, brother.
มันไม่ใช่ ธุระของฉันนะ
No, I know.
ไม่ ฉันรู้
But it is mine.
แต่มันใช่ สำหรับฉัน
Do it for me.
ทำเพื่อฉันได้ไหม
Charles, I got...
I saved your life.
เช้าฉั นช่วยชีวิตนายไว้นะ
Do it for me.
ทำเพื่อฉันเถอะ
Sure, come on.
ได้ ไปเถอะ
You owe this man.
คุณติดหนี้ เขานะ
You should have him do your negotiation.
ถ้าคุณจะเจรจาก็เอาเขาไปด้วย
Now let's go.
ไปเถอะ คืออีเกิลไฟไม่ใช่อีเกิลไฟดิ คือพ่ออีเกิลไฟเนี่ยเขาจะไปคุยเจรจาหาสันติกับผู้พันเฟเวอร์นะฮะ ซึ่งไอ้นี่แม่งเหลี่ยมจัด <laughs> จากที่อ่านเมื่อกี้นะฮะ โกหกเขาตั้งหลายอย่าง
This way. I also have some men meeting me there.
ทางนี้ คนของผมกำลังรออยู่
I wasn't sure if you'd be able to help.
ผมไม่แน่ใจว่าคุณจะช่วยได้ไหม
Thank you for doing this, both of you.
ขอบคุณที่ช่วยเรื่องนี้นะ
You have already done so much.
พวกคุณทั้ง คู่เลย คุณช่วยเหลือพวกเราอย่างมากเลย
Ain't a problem.
ไม่ใช่ปัญหา หรอก
Just hope nobody recognizes me.
แค่ภาวนาไม่ ให้มีใครจำผมได้ก็พอ
I had a few run-ins with the army recently.
ผมมีปัญหานิดหน่อยกับกองทัพเมื่อเร็วเนี่ย
I wish we could have done more to control the situation.
หวังว่าเราจะทำได้ มากกว่านี้นะเพื่อควบคุม สถานการณ์
Dutch shouldn't have gotten involved, and now Eagle Flies is under arrest.
ดัตไม่ ควรเข้ามายุ่ง เรื่องนี้ และตอนนี้อีเกิลไฟก็ถูก
It certainly won't help our case today.
จับ มันไม่ได้ช่วยเรื่องของเราในวันนี้เลย
I will find a way to help him. I promise you.
ผมจะหา ทางช่วยเขาผม สัญญา
I just hope Colonel Favors can be reasoned with.
แค่หวังว่าผู้ พันเฟเวอร์จะมีเหตุผลมากพอ
I am not asking for very much,
ผมไม่ได้ ร้องขออะไร มากมาย
but when our people are sick and hungry,
แต่เมื่อคนของเราเจ็บป่วยหรือ หิวโหย
and we find our medicine and supplies are being
เรากลับพบว่ายา และเสบียงของเราถูกระงับไว้
deliberately withheld,
ด้วยความเจตนา
how can we not view that as something personal?
เราจะไม่มองเป็นเรื่องส่วนตัวได้ยังไงกัน
When they destroy our sacred sites,
เมื่อเขาได้ทำลายถิ่นศักดิ์สิทธิ์ของเรา ด้วย
how can I convince Eagle Flies and the others that they shouldn't fight back?
ผมจะโน้มน้าวอีเกิลไฟ กับคนอื่นๆยัง ไง ให้พวกเขาไม่สู้ กลับ
Maybe that's part of the reason they're doing these things.
บางที เหตุผลหนึ่งที่เขาทำกับพวกเราแบบ นี้
Because they want you to fight.
ก็น่าจะเป็นเพราะว่าเขา อยากให้เราสู้
To be able to say, look,
เพราะว่าเขาจะได้พูดได้ไง
you see how these savages behave?
ว่าดูสิเห็นพวกป่าเถื่อนพวกนี้ทำไหม
Perhaps. Thank you for helping Captain Monroe to retrieve those vaccines, Arthur.
ใช่ ขอบคุณที่ช่วยกัปตันมอนโรนะ เพื่อเอาวัคซีนคืนมาให้เราอาเธอร์
He will be at the meeting and is one person who knows the true situation, at least.
เขาจะอยู่ในการ เจรจานั่นด้วย ที่อย่างน้อยก็รู้ว่า ความจริงที่เกิด
I still have hope that we can come to
ขึ้น ผมยัง หวังว่าเราจะทำข้อตกลงกันได้
an agreement.
ผู้พันมอนโรก็จะมาช่วยเราเจรจาด้วยนะฮะ แหมตามที่พ่ออีเกิลไฟบอกนะฮะผู้พันมอนโรเป็นคนที่รู้ความจริงที่สุดณตอนนี้ ที่อยู่ในโต๊ะนะ แม่ โอ้ขี่ม้ากันมาสักไกลเลย โอ้โหไกลขนาดไหนเนี่ย ดีนะมันไม่ให้เราแบบ <laughs> มันตัดเข้า cutscene อ่ะมันแบบไม่ให้เราขี่มาเองอ่ะ ดูทรงไกลมากเลยนะฮะ สวย มาถึงสักที เราน่าจะมาค่ายของพวกทหารนะฮะ นี่ไงเห็นเต็นท์ละ
Here we are. There's my men up ahead.
เรามาถึงแล้ว คนของผมอยู่ข้างหน้า
Hello.
สวัสดี
Whoa. Wichashakinana, Kula Wichiampi,
คนพวกนี้เป็นเพื่อนของเรามาเถอะไปกัน
Hyopo,
ได้
Unyapi Telo. This way.
ทางนี้ นี่ไง เราจะได้เจอไอ้พวกชั่วในไม่ช้านะฮะ แม่ มีอำนาจก็กลาง <laughs> นี่วะนะทหาร
Oh, easy.
แม่แต่ทหารดีๆก็มีนะฮะอย่างผู้พันเอ้ยผู้กองมอนโร ในเกมเขาเรียกกัปตันน่ะในซับที่เขาเขียนแต่ผมชอบเรียกผู้กองอะฮะ <laughs> โอ้ดาวสวยอะ ผมชอบดาวเกมนี้มาก หน้าอาเธอร์ดูสิ้นหวังมาก มา
Colonel Favors,
ผู้พันเฟเวอร์
Captain Monroe,
กัปตัน มอนโร
we come in peace.
เรามาอย่าง สันติ
Hello again.
สวัสดีอีกครั้งครับ
Who are these two?
สองคนนี้เป็นใคร
They're friends of my people.
พวกเขาเป็นเพื่อนของผมนะ
Interesting looking fellows.
เข้าใจเลือกคบคนนี้
Yeah, they won't cause any trouble.
ใช่ พวกเขาจะไม่สร้าง ปัญหา
Well, I should hope not.
ผมก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
Listen, Mr.
ฟังนะคุณ เอาอาเธอร์กูไอ
Chief.
Yes,
หัวหน้าใช่
Mr. I can't
ผมไม่อยากจะพูดชื่อเพี้ยนๆนั่น
say that silly name.
โอ้โหโคตรดูถูก
In English, they call me Rainsfall.
ภาษาอังกฤษพวกเขาเรียกผมว่าเรนฟอร์สใช่
Yes, I'm sure they do.
ผมแน่ใจว่างั้น
Listen,
ฟังนะ
we're all Americans here,
เราทั้งหมดก็ต่างเป็น อเมริกันชน
and we
และเราต้องการข้อสรุป
want an outcome. But quite frankly,
แต่ว่ากันตามตรงนะ
I'm confused.
พูดตรงๆแล้วผมสับสนมาก
Your men are
คนของ พวกคุณเป็นพวกค่อนข้างอาชญากร
little more than criminals, in my opinion.
ในความเห็นผมนะ
Keep breaking peace treaties
พวกเขาพยายามทำลาย
we've made,
ข้อตกลงสันติภาพระหว่างเรา
causing disturbances in everybody's lives.
ที่เราได้ทำด้วยกัน และมันทำให้ชีวิตทุกคนวุ่นวาย
But
แต่
I pride myself on being a gentleman.
ผมพยายามที่จะเป็นสุภาพชนแล้วจริงๆผมพยายามแล้ว
Really, I do. But there are limits.
แต่มันมีขีดจำกัดนะ
So, let me be very...
อย่างที่ผมบอกมันเป็นเรื่องที่
Are you okay, man?
อาเธอร์
Someone.
คุณไหวไหมเนี่ย
Take him away.
ใครก็ได้ แจ็ค พาเขาไปที
Where was I?
เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว
You're a gentleman with limits?
สุภาพชนกับขีดจำกัด
Are you being facetious, sir?
คุณเห็นเป็นเรื่องตลกหรือไงฮะ
Come this way, buddy. I said,
มาทางนี้เลยเพื่อน
are you being facetious, Captain Monroe?
ผมบอกว่าคุณเห็นมันเป็นเรื่องตลกหรือไงกัปตันมอนโร
No, sir, I am not.
ไม่ครับท่าน
Chief Rains.
ไม่ครับ
That's Rain's fault.
ท่าน
Exactly.
เวนฟอร์ส ใช่
Chief Rains, the thing is,
ท่านเวนฟอร์ส
the federal government.
เรื่องก็คือ อาการนายไม่ใช่เว่นเลยนะเพื่อน
I handle the situation.
Wait here.
รอนี่ก่อน
I'll fetch you some water.
เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
I'll be fine. Thank you.
ขอบใจ โอ้ยอาเธอร์ป่วยหนักเลยฮะ
No,
เมื่อกี้ไอเป็นเลือด
no. You know he's going to have Monroe
ไม่ นายก็รู้เขาจะจับมอนโร
court-martialed.
ศาลทหาร
Or attempt to.
ไม่ก็อย่างนั้นแหละ
He's going to make a disgrace of him.
เขาพยายามจะฉีกหน้ามอนโร
Monroe?
มอนโรเนี่ยนะ
Seems likable enough for a West Pointer.
ดูเหมือนจะเขียดแล้วกับไอ้พวกการ
Why?
เตรียมทหารทำไมอ่ะ
You know what Favors is like.
รู้ไหม ทำไม
Because he thinks it's right.
เพราะเขาคิดว่ามันถูกต้องไง
Because he thinks Monroe is a patsy.
เพราะเขาคิดว่ามอนโรเป็นพวกหัวอ่อน
Or a spy.
ไม่ก็เป็น
He's convinced he had something to do with those vaccines getting stolen.
สายลับ เขาเชื่อว่ามอนโรมี ส่วนเกี่ยวข้องกับการที่วัคซีนถูกขโมยไป
He thinks
เขาคิดว่า
Monroe is going to force him into making a concession with the Indians.
มอนโรจะบังคับให้เขาต้องทำ ข้อตกลงกับพวกอินเดียแดง
So he removes Monroe.
เพราะงั้นเขาถึงจะกำจัดมอน โรทิ้งไง
Removes how?
กำจัดยังไงอ่ะ
Favors wants him tried for treason
เฟเวอร์อยากให้เขาโดนข้อหากบฏ
and hanged.
แล้วก็ถูกแขวนคอ
Why does
ทำไมเฟเวอร์ต้อง สนใจพวกอินเดียแดงด้วยอ่ะ
Favors care about the Indians? Because he doesn't want to back
เพราะว่าเขาไม่อยากจะถอย
down. I
แล้ว ไง
mean, his whole professional life.
ชีวิตอันเลิศเลอของเขา น่ะ
You know what they say about him.
รู้ไหมหมายความว่าไง
Hightail Favors.
ก็ผู้พันเฟ
The man who missed a battle.
เวอร์อ่ะ มีศึกไหนเขาหนีหาย ตลอด
Poor Monroe.
โอ้ยผู้ กองมอนโรผู้น่า
Kinda liked him.
สงสาร
I know.
ฉันชอบเขานะ ฉันก็ รู้
Well, still, he's kind of stuck up.
ไม่อยากจะว่าเลย เขาลำบากว่าตอนเนี้ย
Violated the
คนของคุณอันตราย และละเมิดสนธิ
That treaty is null and void.
สัญญา สัญญานั่น ถือว่าเป็นโมฆะแล้ว
I have been appointed to negotiate.
ผมได้รับการ แต่งตั้งมา
Feeling better? Yeah,
ดีขึ้นอย่าง พวก
come on.
ใช่
Let's go.
ไปกันเถอะ
The lands you currently occupy belong to the United States government.
ดินแดนของคุณถือครองตอน นี้เป็นของรัฐบาล แล้ว
Why is this so confusing, sir?
ทำไมต้อง เข้าใจยากด้วยฮะ
Why?
ทำไม
Good day, Colonel Favors.
โชคดีผู้พันเฟเวอร์ ไอ้นี่ก็จะเหลี่ยม
Well,
ตลอดมันช่างไม่ก่อให้เกิดผลลัพธ์อะไรเลย
that was remarkably unproductive. I'm afraid the federal government was quite clear, Colonel,
ผมเกรงว่าแนว ทางการปฏิบัติของ รัฐบาลค่อนข้าง
that it wanted peace, and peace for all,
ชัดเจน ว่าต้องการสันติภาพและ
and that the treaty had not been broken by anybody.
ความสงบแก่ทุก ฝ่าย และสันติภาพ ไม่มีใครละเมิดทั้งนั้น
Is that so, sir? And did it want impudence, sir, from a junior officer in public?
โอ้อย่างนั้นเหรอ และที่ต้องการคือความหยิ่งผยองของคุณจากเจ้าหน้าที่รัฐผู้น้อย
Was that its plan too, sir?
นั่นเป็นแผนของคุณด้วยใช่ไหม
You insult me. You insult the regiment.
คุณดูถูก ผม ดูถูกทหารของผม
Arrest this man.
Arrest me?
จับชายคนนี้
Gross insubordination.
จับผมเหรอ คุณดื้อรั้น และขัดขืน
Disobeying an order.
ไม่ปฏิบัติตาม
Treason.
Are you mad?
คำสั่งคุณทรยศ
You had those vaccines stolen.
คุณบ้าไป หรือเปล่า
You disrupted a negotiation.
คุณรู้เรื่องวัคซีน คุณขัดขวางการเจรจาเอา
Let him
ปล่อยเขาซะ
go.
This is all getting out of hand.
นี่มันชักจะเกิน ไปแล้ว
Captain Monroe, let's get out of here.
กัปตัน มอนโรไปจากที่ นี่
If I were you, I'd keep my mouth shut, amigo.
ผมอะ ถ้าผมเป็นคุณผมจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น
I don't want to kill this man,
ผมไม่อยากจะฆ่าคนนี้นะ
but shall.
You won't get away with this.
แต่ถ้ามันจำเป็นผมต้องทำแน่
Captain Monroe, mount up now.
ชาว กัปตันมอนโร
We're getting out of here.
ขึ้นมา เราจะไปจากที่นี่
We need to leave now.
เราต้องไปกันแล้ว
You son of a bitch.
ไอ้เวลเอ้ย มันจะเป็นเพื่อน โอ้ยมันยิง มาทางนี้เวลเข้า มันจะโยนความผิดให้กัปตันมอนโรนะครับ เพราะว่ากัปตันมอนโรเข้าข้างกับพวกแบบ พวกอินเดียแดงอ่ะ แล้วคือไอ้ผู้พันเฟเวอร์ก่อนที่มันจะแบบออกจากตำแหน่งผู้พันมันก็อยากจะมีแบบผลงานอ่ะด้วยการที่จะเปิดศึกให้แบบชาวอินเดียแดงเปิดศึกกับมันแล้วมันจะได้มีเหตุผลที่จะได้ทำสงครามนะฮะ แม่งโคตรเหลี่ยมโคตรชั่ว แม่งเอ้ย เอาง่ายๆผมยิงคนพวกนี้ไม่ได้ แต่เราทำได้ โอ้โหโคตรคนดีอ่ะ คนพวกนี้เขาก็ทำตามหน้าที่นะฮะ เห็นไหมผู้พันแม่งไม่ออกมาเองเลย วัน ทุกคนได้โปรดหยุดยิงเถอะ โอ้โห ผู้กองดีๆแบบนี้ เรียบร้อยฮะ โดนข้อหากบฏ คนดีอยู่ไม่ได้ คนชั่วเป็นใหญ่ คนดีต้ม <laughs> นี่แหละฮะ คนดี มาฉัน ไม่นะผู้กอง บ้าจริง มันมาเต็มไปหมดเลยว่าโดนล้อม โอ้โหหาที่กันบังและคุ้มกันผู้กองมอนโร เร็วเข้า
Can you shoot?
เร็วเข้ากัปตัน คุณยิงพวกมันได้ไหม
I can't do it!
ผมทำงั้นไม่ได้ครับ
Kill you!
พวกมันพยายามจะฆ่าคุณนะ ผมได้ลั่นวาจาไปแล้ว คนแบบนี้สิสมควรเป็นผู้พัน แม่ง โทษทีชาว ขอเก็บงานด้านนอกก่อน <laughs> แม่เดี๋ยวค่อยไปอยู่กับผู้พันมอนโรนะฮะ มาเก็บระยะนี้มันแบบมันใช้ลูกซองได้อะ ไม่ได้ทิ้งเช้า เห็นอยู่ไกลๆ รอมันเดินมาก่อนฮะ สองคน ได้ไหมได้อยู่ ใส่ไปอุ้ยซ้ายไม่ตายฮะโอ้ไม่ตายสักคนเลย เรียบร้อย เมื่อกี้เขาถามมีแผนว่าไงนะฮะ
Find a lull, then
หาทางสะดวกแล้วค่อยพาคุณไปจากที่นี่
for the
มันจะเอาขึ้นยอดเขาโอเค เมื่อกี้รีบทำความเข้าใจไวไปหน่อย ยิงทะลุไม้ไปเลย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ขอโทษด้วยนะครับคุณมอร์แกน ผมฆ่าคนพวกนี้ไม่ได้จริงๆ เข้าใจนะฮะเขาเป็นผู้กองที่ไม่อยากฆ่าลูกน้องนะฮะ
Just hold!
ต้านเอาไว้ โอ้โหมันมาเป็นเกวียนเลยมาเป็นคันรถเลยนะฮะ มาร์กเลยฮะไป สับเต็มลำ ดึงสลักยาวๆโอ้ไม่ตายอ่ะ โอ้เราเปิดเดดอายยิงขนาดนั้นไม่ตายเลยเหรอ โอ้ถ้าเมื่อกี้ผมใช้ซองน่าจะกระจายไม่ใช่เวทนะฮะ อุ้ย หัว ใจเย็นเช้า ก็มาเคลียร์คนอยู่ ชาวมันจะให้เรากลับไปอย่างเดียวเลยนะฮะ อุ้ยเป็นหนึ่งจะตายวะ หายากินก่อนนะฮะ อันนี้เพิ่มพลังงาน ไม่อ่ะนี่แหละสิ่งที่ต้องการ ชื่นใจฮะ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว นี่มันบ้าชัดๆอยู่ไหนล็อกหนึ่ง โอ้ไม่ตาย ตายไหม อันนี้ม้า เฮ้ยผมเวงอะไรวะเนี่ย หมดยัง เหลือคนหนึ่ง นี่มันเป็นกลอุบาย น่าจะเหลือคนเดียวนะครับ นี่ไง อุ้ยไม่โดน หนีสิเพื่อน โอ้ยไม่โดน เอ้ยไม่โดนเว้ย เรียบร้อย แตก
Let's go.
โอเค
Captain Monroe, you're with me.
เราต้องไปกันแล้วกัปตันมอนโรคุณขึ้นม้ากับผม วินผ่านขออภัยฮะ
Captain,
ขึ้นม้ามากับ ผมเลยกัปตัน
we sure as hell don't want to hang around here.
ผมแน่ใจว่าคุณต้องไม่อยากอยู่แถวนี้แน่ เร็วเข้าตามฉันมา เรียบร้อย แม่การเจรจาล้มแบบไม่เป็นท่าฮะ พวกมันตามเรามาข้างหลัง อุ้ยชาวลูกซองระยะนี้เลยเหรอ1 2เพื่อความชัวร์2นัดฮะ ยังไงพี่ แตกไม่ตายว่ะเฮ้ย อึดเกิน เอ้ายิงไม่ได้ครับท่านผู้ชม มันยิงไม่ได้อ่ะ เอ้า ใช้แวงแคสเตอร์ก็ไม่ได้เอ้ามันยิงไม่ได้ท่านผู้ชม เช้าช่วยด้วยเกมเป็นไรไม่รู้มันไม่ให้ยิง เช้ายิงมันเอ้ามันไม่ให้ยิงจริงนะเนี่ย ยิงได้ไหมยิงแล้วเอ้ายิงแล้วก็ตาย <laughs> ไม่รู้ท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมกดยิงแล้วมันเก็บปืน โอเคผมว่าเราน่าจะปลอดภัยแล้วนะทุกคนโอ เคไหม
Not really.
ก็ไม่เชิง
What do we do now?
เราจะเอาไง ต่อดี
You get out of here.
ผมจะพาคุณไปจากที่นี่
Fast.
ด่วนเลย
Take you to the station.
ไปที่สถานี รถไฟ
Can't believe that just happened.
ผมไม่อยากจะเชื่อเรื่องที่เกิดขึ้นเลย
I've been an army man my whole life.
ผมอยู่กับกองทัพมาทั้ง ชีวิต
I heard them talk.
ผมได้ยินที่เขาคุย กัน
They was gonna have you hanged for treason.
พวกนั้นจะแขวน คุณข้อหา กบฏ
Can't die for those fools.
ผมปล่อยให้เขาทำอย่างนั้นไม่ ได้
And what about the chief?
แล้วคุณหัวหน้า ปะ
We'll do what we can.
เดี๋ยวเราจะช่วยเขาเท่าที่ทำได้
I
ผ มคิดว่าผมคงไม่ได้อยู่ทำงานที่นี่ต่อแล้ว
guess I won't be submitting my report.
ยังห่วงเรื่องรายงาน
I wouldn't think so.
เกรงว่าจะไม่นะ เรียบร้อยคนดีต้องหนีฮะ ส่วนคนชั่วลอยนวล เรื่องปกติใช่ไหม
Get out of here, Captain Monroe.
อ่ะคุณต้องไปจาก ที่นี่แล้วกัปตันมอนโร
Fear it may be Mr. Monroe from now on.
เกรงว่าจะเป็นแค่คุณ
I'm sorry about your career.
มอนโรนะ ผมเสียใจด้วยเรื่องงานของคุณเอานี่ อาเธอร์โคตรสาย เปย์
Here's some money.
อ่ะมันอาจจะเป็น เงินเล็กน้อยนะ
Take it and get out of here and
คุณรับไว้แล้วไปจากที่นี่
start a new life somewhere.
ซะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ไหนสักที่
I hear Tahiti's nice.
Thank you.
ได้ยินว่าฮิติ น่าอยู่มาก
Just hop on a train to Saint Denis, jump on a boat,
ขอบคุณ นั่งรถไฟไปลงเซนต์เดนิสแล้ว ก็ขึ้นเรือ
but avoid Guarma.
แต่อย่าไปที่เกาะกัวมานะที่ไหนนะ
Where? Forget about it.
ช่างมันเถอะ <laughs> มีการบอกอย่าไปเกาะที่กูไปมานะ
Meet me at the reservation.
ไว้เจอกันที่เขตสงวนนะ ไอหนักเลย โอ้ยเลือดเอ้า
Reverend?
หลวงพ่อ บาทหลวง
Reverend,
หลวงพ่อ
what are you doing here?
คุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
I'm leaving.
ผมกำลังจะไปแล้ว
Running away?
หนีเหรอ
I suppose so, yes. I'm running away.
ก็ใช่
I try to make Dutch see sense.
ผมกำลังจะ หนี ผมพยายามทำให้ดัตเขาตาสว่างแล้วแต่ว่าเขา
He's very strange recently.
แปลกไปพักเนี้ย
And the women?
แล้วพวกผู้หญิงล่ะ
Little Jack?
แล้วแจ็คล่ะ
You leaving them?
I told them to run too.
คุณจะทิ้งพวก เขาเหรอ
I asked them to come with me, but they wouldn't.
ผมบอกให้ พวกเขาหนีไปด้วย แต่พวกเขาจะไม่ไปกับผมอ่ะ
I'm changed.
ผมเปลี่ยนไปแล้ว
I'm a changed man, Arthur.
ผมเปลี่ยนไป แล้วอาเธอร์
I can't
ผมจะไม่ยอมทิ้งชีวิตไปกับ
die for a bunch of nonsense sprouted by a fool.
คนโง่พวกนั้นหรอก
I understand.
ผมเข้าใจคุณ
You're not a good man, Arthur, but you're not all bad
คุณถึงจะไม่ใช่คนดีนะอาเธอร์แต่คุณก็ไม่ใช่คนที่เลวร้าย
either. Everything will be...
ทุกๆสิ่งจะต้อง
Your journey, your path will be just fine.
การเดิน ทางของคุณเส้นทางของคุณมันจะต้องราบรื่น
I'm worried my path is coming to an end, Mr.
ผมกังวลว่า เส้นทางของผมกำลังจะจบลงแล้วคุณวอนสัน
Swanson.
Maybe.
ก็อาจจะ
I felt that way for a long time about myself, I mean, but you'll do what's right.
ผมเองก็ รู้สึกแบบเดียวกันเมื่อนานมา แล้วแต่ว่า คุณต้องทำสิ่งที่ถูกต้องนะ
I don't know about that.
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
I do.
แต่ผมรู้
Save who you can and let the rest rot.
ช่วยคนที่ช่วย ได้แล้วปล่อยคนที่เหลือไป
Look after yourself.
แล้วก็ช่วยตัวเองซะ
Maybe.
ก็อาจจะ
We'll see.
เดี๋ยวเราจะได้รู้กัน
You do see. You just can't quite admit it to yourself.
คุณรู้มัน อยู่แล้ว ตัวคุณเองนั่นแหละที่ยังไม่ยอมรับ
All aboard!
ขึ้นรถได้
Be well, Reverend.
รักษาตัวด้วยนะหลวงพ่อ
You too, Arthur?
ขึ้นรถได้
Sure.
คุณก็ด้วยอาเธอร์
Good luck out there.
ขอให้โชคดีนะ
You lived your life like a man, Arthur, and you turned into a good man.
คุณใช้ชีวิต เช่นคนคนหนึ่งอาเธอร์ และคุณก็เป็นคนที่ดี
If we were all like you, things might have turned out different.
ถ้าเราทุกคนคิดได้แบบคุณแล้วก็เรื่องนี้คงจะดีกว่านี้
You're getting mighty sentimental, Reverend.
คุณเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนนะหลวงพ่อ อ้าว part นี้เราสูญเสียมิตรสหายไปถึง2คนเลยนะฮะ หนีกันหมดเลย <laughs> ทุกคนมีทางเลือกเป็นของตัวเองนะครับ ไม่ผิดที่จะหนี เพราะว่าช่วงนี้ดัตมันก็อย่างที่เรารู้กันดี โอเค ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน เสียไปแล้ว2คนเทอร์นี่กับ หลวงพ่อนะฮะ ไปวะ คนอยู่ก็ต้องสู้ต่อไปนะฮะ อาเธอร์ ง่วงอะดีเดี๋ยวพาไปนอน <laughs> โอเคเอาเป็นว่าสัมภาษณ์นี้ผมตัดจบไว้ก่อนนะฮะ ไว้เจอกัน